สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> สำหรับแมตช์ต่อไปนะครับของลิเวอร์พูลของเราก็คือการเข้าไปชิงแชมป์คาราบาวคัพ กับนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์ ถ้วยแรกจะมาไหมครับท่านผู้ชม ต้องไปติดตาม อ่ะ อีกหลายวัน ยังไม่อยากฟัง ไม่อยากรู้เหรอครับลิเวอร์พูลจะชิงแชมป์นะครับจะได้ถ้วยนะถ้วยแรกของอาร์เนอร์นะครับสำหรับการมาคุมทีมปีแรกเลยนะครับฤดูกาลแรกเลยเนี่ยลุ้นแชมป์แรกแล้ว ใจไม่ค่อยดี เป็นอะไรกันครับแฟนๆหงแดง เป็นอะไรที่มันแบบเซ็งๆหงุดหงิดงุ่นง่าน รู้สึก โรคนี้ไม่อยากจะเจอใครเมื่อเช้านี้ เป็นอย่างนั้นเหรอครับเป็นเหมือนกันนะ เป็นเหมือนกันเลย เป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่อยากเจอหน้าใครไม่มีกระใจไปพบคน โอ้โห ว่าจะไม่อยากพูดถึงนะแต่มันก็อดไม่ได้ นะครับต้องเขาเรียกมาหาเพื่อนคุยมาเพื่อปลอบประโลมมาระบายกันหน่อย มันอัดอั้นตันใจซะเหลือเกินนะครับเด็กหงทุกหมู่เรา <laughs> เอาพูดก็พูด ว่าจะไม่อยากพูดไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้าย นะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับ เปิดบ้านนะครับเปิดแอนฟิลด์นะครับ เจอกับ เป เอส เช ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยอดทีมจาก แดนฝรั่งเศส แมตช์แรกลิเวอร์พูลนะเอาชนะมาได้แบบงงงๆผมเคยพูดแล้วว่ามันมึนมึนงงงๆชนะมาได้ยังไง เพราะทั้งเกมครับโดนเขากดเขาบี้ เขาบีบเขาดันเขาทุบจนน่วมนะครับแต่รอดมาได้ หลวงพ่ออาริซงจำได้ไหมนะครับไปหาบูชากันไว้หรือยัง เพราะฉะนั้นแมตช์นี้นะครับกลับมาเล่นในบ้าน ได้เห็นคุณภาพของ เป เอส เช แล้วเขาเล่นกันยังไงนะ แท็กติกของโค้ชเขาเป็นยังไงเอริเก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เนอร์เตรียมความพร้อมสู้ ก่อนเกมเนี่ยเราก็ต่างวิเคราะห์ไปต่างๆนานานะครับหลายกูรูนะครับหลาย ท่านเลยนะครับก็มีทั้งความ คิดเห็นหลากหลายนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่า ในบ้านเราอะนะคือเราจะต้องเล่นให้มัน เขาเรียกอะไรนะสนอง need ของผู้ชมแฟนๆแฟนคลับนะ ที่เขาเข้ามาดูอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยนะครับก็ จัดให้นะครับ เปิดเกมดุดัน นะเปิดเกมดุดันนะครับ pressing หนักหน่วง เขาเรียกว่าเอา heavy metal football นะครับ gegenpressing ของเจอร์เก้นคล็อปกลับมาใช้เลย เพียงแต่ว่ามันเอาเขาไม่อยู่นะครับมีโอกาสหลายๆครั้งนะครับก็ หวุดหวิด ซาร่ายิงนะครับจอจอก็ติดตัวประกบแบ็กซ้ายนิดหนึ่งนะครับได้ เน้นๆเลยก็ไม่เข้านะครับ มันเหมือนหนามยอกเอาหนอหนามบ่งไหม แมตช์แรกนะครับคือเราโดนเขา แก้เกมหมดเลยนะครับโดนเขาครองบอลโดนเขา pressing เราต่อบอลกันไม่ได้แมตช์นี้ เราเลยมาย้อนสอนกับเขาเออนะเขาเรียกว่า เอาใจแฟนๆแล้วก็มันในบ้านเรานี่เราจะไปถอยไปตั้งรับได้ยังไง อันนี้นะครับก็เป็นรูปเกมที่มันเกิดขึ้นนะนะ เพียงแต่ว่า ไอการที่เราไปบุกใส่เขาเนี่ยไป pressing หนักใส่เขาเนี่ย มันประกอบไปด้วยความเหนื่อยเมื่อยล้าของเราด้วยนะสินะครับจากที่เราผ่านเกมมันอย่างหนักหน่วงปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปแอสเชเขาพักตัวหลักๆไว้หมดเลยนะครับในเกมในลีกเพราะว่าเขาไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วเขาก็แต้มนำที่สองเยอะเหมือนลิเวอร์พูลนี่แหละ เขาพักตัวหลักเกือบหมดแต่เราอะ เรายังต้องไปเน้นนะครับคือ ผมเข้าใจอาร์เนอร์นะว่าอยากจะเน้นให้มันชัวร์ไปเลยในเกมลีกว่าเราต้องได้แต้มนี้มันจะได้ทิ้งห่างอาร์เซนอลไป ซึ่งมันก็เป็นตามนั้นนะครับมันผมว่ามันมันก็ได้ตามแผนตาม คือ คือใครจะบอกว่างกเอาทุกถ้วยก็ว่างั้นนะครับแต่ว่าพรีเมียร์ลีกเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเราก็จัดตัวจริงลงไปเล่นหมดเลยแบบกรอบแย่แล้วนะครับ ได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจจะเห็นเลยไหมฮะครึ่งแรกถนอมแรงพอครึ่งหลังก็ หมดเต็มที่ก็ได้ผลมาเพราะฉะนั้นเกมกับเปแอสเช ก็เลยส่งผลที่เราไปเล่นหนักๆวิ่งบี้วิ่ง press เขาอย่างนั้นนะครับจนนะครับจน ไอการที่เราไป press เขาหนักๆเนี่ยเขาไม่จนแล้วเขาแก้ทางได้แล้วเขาสวนกลับไหวลูกนี้นะครับเดมเบเล่ยิงได้ นะครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบสองลูกนี้ ไม่ว่าอะไรไม่โทษใครนะครับมันเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับที่โกนาเต้เข้าไปสกัดลูกเปิดมานะครับจากทางขวา ถ้าปล่อยให้อาริซงเนี่ยอาริซงน่าจะรับเข้าซองได้เพราะออกมาตัดบอลแต่ก็ มันคือผมรู้เลยผู้เล่นลิเวอร์พูลมันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างความกดดันหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ มันเล่นด้วยความกดดันด้วยความเครียดอะเวลาจังหวะเข้าบอลอะไรเนี่ยมันเหมือนจะช้าไปหนึ่งจังหวะหรือว่ามันก็จะ คิดเยอะนะครับแล้วก็ อาจจะร้อนจะรนใจไม่นิ่งพอเนี่ยมันก็เลย เข้าไปมันกลายเป็นจากประสานงานเป็นประสานงามากกว่าสุดท้ายก็สไลด์บอลแบบไม่มีน้ำหนักนะครับหนีทั้งอาริซงหนีทั้งตัวโคนาเต้เองเดมเบเล่เร็วกว่าครับไปฉกได้ยิงเข้าง่ายๆก็ ต้องยอมรับครับว่า ลิเวอร์พูลมีจังหวะทำเกมจริงครอบครองบอลจริงเอา ไปบุกไปยิงเขาจริงแต่มันไม่เข้ามันยังไม่เฉียบคมนะครับ แล้วก็ถ้า เรียกว่าการลุ้นนะ ดูความเสียวอะเปเอเชเอาขึ้นมาทีไรเนี่ยเสียวทุกที ไม่รู้กินอะไรกันมานะครับโคตรไวนะครับ อะไรนะควิชา คารัสเคเลียโอ้โหเดมเบเล่อีกตัวไอด้าหรืออะไรเนี่ย โอ้โหสามตัวนี้มันสลับกันเล่นได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเล่นในแอนฟิลด์นะเสียงดังมาก กองเชียร์เชียร์ดังมาก ยังเล่นได้ฟอร์มระดับนั้นนะครับเล่นได้ฟอร์มที่นิ่งๆเลยแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกไม่ร้อนรนด้วย นะครับ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นมาตรฐานเข้ามาดีจริงๆนะครับเปเช่สุดท้ายอ่ะถูกนำไปครึ่งหลังก็เหมือนเดิมลิเวอร์พูล บุกเข้าใส่พยายาม นะครับจะยิงให้ได้นะครับ มีลูกสวยๆหลายครั้งโซบอสไลน์นะครับเตะผ่านไปผ่านมาแล้วก็ยิงเข้า นะครับแต่เป็นดีอาร์ตล้ำหน้าไปก่อนก่อนจะปาดเข้าไปกลางและมีการชาร์จนะจนเข้าประตูนะครับคอนซ่ามง ชนเสา นะครับ หรือดอนนารุมาเซฟเงี้ย นะครับโจต้ามงออกเงี้ยมัน มันเขาเรียกว่าทำให้เราเห็นหลายๆอย่างนะครับในการฟอร์มการเล่นกันนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีนะครับ เล่นดีนะครับเพราะอะไรก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า เปแอสเช เขามีคุณภาพขนาดไหน ถ้าฟอร์มแล้วผมว่าดีกว่าแมนซิตี้ด้วยซ้ำเผลอๆดีกว่าเรอัลมาดริดด้วยซ้ำนะครับขนาดมาเล่นใน แอนฟิลด์อ่ะยังเล่นได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเองก็เขาเรียกว่า ขุดกระบวนท่านะ ทุกศาสตร์ทุกวิชาเนี่ยขุดมาแล้วนะครับพยายามรีด ศักยภาพกันสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคตรงเทคติกนะครับการแก้เกมการจะเอาเกมไปเอาฟุตบอลไปบุกหรือแม้แต่การรีดพลังงานอะที่มันเหลือน้อยเต็มทีอะมันล้าเต็มทีอะก็เข้าบทเข้าบี้ นะครับแต่สุดท้ายก็ยิงไม่ได้ เปเชเขาก็มีเกรงๆนะฮะโดนเรากดอยู่แต่เวลาเขาสวนขึ้นมาที่ไรเสียวทุกทีก็ได้อาริซงช่วยเซฟในหลายๆครั้งนะฮะจากเดมเบเล่เองก็แล้วแต่จากไอ้คนก็แล้วแต่ มันก็เลย จบด้วยการเสมอนะครับแล้วก็สุดท้ายพอช่วงต่อเวลา พวกเราหมดแรงครับตัวที่เล่นหมดแรงเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกเงี้ยเปลี่ยนคือ โซบอสไลน์ออกนะครับ เทรนเจ็บนะครับโคนาเต้เล่นครึ่งหลังก็เจ็บ ก็ลงมาแทนกันหมดเลยคอนซ่าลงมาแทนนะครับเอนโดลงมาแทน เอเลียดลงมาแทน โจนลงมาแทนนะครับโชต้าออกก็เอานูนเยสลงมาแทน คือ ตำแหน่งอื่นผมพอนะก้มแกล้มสูสีได้แต่ว่าตรงกลางเนี่ย ผมว่าช่วงนี้เราขาดไม่ได้คือกราเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะครับเห็นชัดๆเลย เห็นชัดๆเลยนะครับทั้งจากเกมกับเซาท์แฮมป์ตันก็ดีหรืออะไรก็ดีถ้าแม็กอลิสเตอร์ลงมาปุ๊บเกมมันนิ่งทันทีแล้วมันเชื่อมบอลกันได้หน้ากับหลังนะครับแม็กกาก็เล่นสุดๆแล้วจริงๆวันนี้นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกมันหมดแรงนะครับพอต่อเวลาพิเศษทั้งสองครึ่งก็โดนเปเช่เขากดอยู่ฝ่ายเดียวเลย นะครับเจียนอยู่เจียนไปเรามีโอกาสดีๆลุยไป ก็มันมันแข้งขามันอ่อนทำอะไรไม่ได้ซาร่าหลุดไปก็เปิดเข้ากลางก็ไม่ตรงเพื่อนแล้วก็บางทีรีบเล่นไปเงินไปหน่อยบางทีเนี่ยจ่ายย้อนหลังเข้ามาหน้าประตูให้เพื่อนตรงกลางบ้างก็ได้อาจจะยิงหรือ โยนเข้าไปอีกทีแต่ซาร่าเขาก็เล่นจังหวะแรกล็อกหลบเลี้ยงผ่านปุ๊บเขาก็โยนเข้าไปมันก็ไม่แม่นนะครับเพราะว่าแข้งขามันอ่อนแรงหมดแล้ว ก็สุดท้ายต้องไปตัดสินกันด้วยการยิงลูกโทษ พอเรามาดู คือตอนนั้นน่ะก็ ดวงมันไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับคือลิเวอร์พูลเขาเรียกว่าเทพีแห่งโชคมันมันหมดไปแล้วในถ้วยนี้คือตั้งแต่ ชนะ ลีกเฟสนะครับเป็นลำดับหนึ่งอ่ะคิดดูแต่มันทำไมต้องกลับมาเจอเปเชนี่ก็ซวยแล้วนะเจอทีมอื่นเห็นไหมครับเขาชนะกันตามฟอร์มเลยบาซ่าบาเยิร์น นะครับ แอสตันวิลล่านะครับชนะกันตามฟอร์มเลยในเจอคู่แข่งที่ที่ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ของเราต้องมาเจอเปเอสเชแล้วเปเอสเชยุคนี้นะครับปีนี้เนี่ยไม่ใช่เปเอสเชสมัยก่อนที่อุดมไปด้วยซุปเปอร์สตาร์แต่เล่นกันแบบต่างคนต่างเล่น นี่ไม่มีซุปเปอร์สตาร์แต่เล่นกันโคตรดีนะครับเล่นกันโคตรแข็งแกร่งนะครับเล่นกันแบบเทคนิคจ๋าเทคนิคจัดแล้วก็ตัว ตัวรุกนี่โคตรไวคล่องทุกตัวยิงดีทุกตัวนะครับ สวยหนึ่งแล้วมาซวยยิงลูกโทษอีกดีดเหรียญนะครับ ฟานไดกับเอ่อกัปตันของเปเช เราไม่เคยชนะเลยครับ สองครั้งคือคัดเลือกแดนว่าจะยิงที่ไหนและใครยิงก่อน เปเชได้เลือกหมดเลยนะครับคือมันไม่เหมือนสมัยก่อนว่าเออถ้าโยนเหรียญปุ๊บคนนี้ชนะอ่ะให้คุณเลือกแดนอีกคนนี้ก็จะได้ไปยิงก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาเขาใช้การเสี่ยงทายเหรียญทั้งสอง สองกรณีเลยเพราะฉะนั้น แพ้หมดเลยเขาได้เลือกทั้งไปยิงต่อหน้ากองเชียร์เขาแล้วก็ได้ ยิงก่อนด้วยนะครับ และดูตัวยิงลิเวอร์พูล โอเค เปเช่ยิงเข้าไป คนยิงคนแรกของเราคือซาร่านะครับโอเคอันนี้มันเชื่อขนมกินได้นะครับซาร่านะครับยิงเหมือนทุกครั้งที่ยิงลูกโทษ ทิศทางดีน้ำหนักดีไม่มีลังเล แล้วก็ยิงด้วยความมั่นใจก็เข้าไปดอนนารุม่าซื้อว่าจะยืนกลางประตู เสร็จแล้วก็ทุบเข้าไป เปเช่เขาก็มายิงต่อคนที่สอง ที่เปลี่ยนตัวใหม่ๆเลยก่อนหมดเวลาเนี่ยเพื่อมายิงลูกโทษ ก็สมแล้วที่เขาเปลี่ยนมันยิงได้เฉียบขาดน้ำหนักทิศทาง ถูกต้องเป๊ะเข้าอาริซง ลูกแรกอ่ะข้ามไปลูกแรกอาริซงเกือบเซฟได้นะครับแต่ล้มไม่ทันนะเสียดายเหมือนกัน พอลูกสองเปเชยิงก็เข้าไปไอ้ตัวที่เปลี่ยนมาใหม่ แล้วคนที่ยิงคนที่สองของเราคือใครดาวินนูนเยส นะ คือแค่เห็นหน้าก็ คือไม่ได้ปรามาสนะครับแต่ผมก็ คือมันรู้เลยแรงกดดันและเจอประตูด้วยดอนนารุม่าแค่ยืนก็เต็มประตูและแขนขาโคตรยาว นะครับแล้วก็ชื่อเสียงในการเซฟลูกจุดโทษเนี่ย คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนหน้านูนเยสตอนนั้นนะที่เจือนๆจะไปเดินไปยิงนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะฮะสุดท้ายยิงไม่เข้าแต่รู้ว่า ทำใจไว้นิดๆแล้วนูนเยสยิงคือนูนเยสยังไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ เพราะว่าในเวลาปกติเขาก็ยิงไม่ได้หลายเกมแล้วเขาก็ยิงจ่อๆเขาก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยยิงลูกโทษโดนค่อนข้างมีความกดดันแล้วก็สุดท้ายยิงไม่เข้า ไม่ว่าไม่โทษเลยรู้สึกสงสารด้วยซ้ำนะครับสำหรับนูนเยส สุดท้ายก็มาเป็นอ่ะเปเชก็ยิงเข้าคนที่สามของเราเคอร์ติสโจน มันไปยิงลูกโทษตอนไหนนี่เคอร์ติสโจนอ่ะทำไมมันถูกเลือกมา ยิงได้น้ำหนักเบาทิศทางแย่มากนะครับดอนนารุม่าเซฟสบายเลย สองคนแล้วนะครับ เปเชยิงสามเข้าเพราะฉะนั้นคนที่สี่เขายิง จบเลย นะครับเขาชนะไป ขออนุญาตเปลี่ยน location นิดนึงนะครับ อ่ะ สุดท้ายนะ นูนเยสยิงไม่เข้า เคอร์ติสโจนยิงไม่เข้า เรียบร้อยเลย เพราะเขายิงเข้ามาสามคนแล้วนะครับ คนสุดท้ายจบนะครับ แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ลิเวอร์พูล เออ ในการยิงจุดโทษ <laughs> เฮ้ย ก็ให้มันจบไปครับนะฮะ มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปนะครับ คือมามองถึงตอนเนี้ยนะครับ ที่เราเข้ามาเล่นจนถึงตอนเนี้ย แน่นอนเราก็ก็ว่ากันไปโทษดินโทษฟ้าโทษดวงก็ว่ากันไป ต้องมาเจอทีมแกร่งนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเอาเขาลงได้ อันนี้ต้องยอมจริงๆนะครับ พูดกันตามตรงเลยก็คือ จังหวะที่เด็ดที่ขาดสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับ วันนี้นะฮะ จังหวะที่จะทำได้ก็ดันทำไม่ได้อีกนะครับ มันก็เลยประมาณนี้ พอมาพูดถึงแผนการเล่นนะ คือหนึ่งเลยเรา คือผมว่ามันก็ดีแล้วนะ บางคนเขาบอกอยากจะให้มาตั้งรับก่อนนะครับ เพราะเน้นผล คือผมว่ามันในใจของอาร์เนอร์แล้วก็หงแดงมันอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าแมตช์แรกโดนเขาปู้ยี่ปู้ยำมาสักขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันเล่นในบ้าน เกิดมันวางแผนมาอย่างนั้นอีกก็คือรับแล้วรอสวนเนี่ยมันจะดูเป็น จะบอกเป็นเน้นผลการแข่งขันมันก็ได้นะครับ แต่ด้วยความเป็นหงแดงอ่ะในบ้านแอนฟิลด์อ่ะมันไม่ควรหัวหดกลัวเขาอ่ะ ก็ต่อกรกันไปเลย วัดกันไปเลย อันนี้ก็มีทั้งดีและไม่ดี ไม่ดีก็คือเนี่ยเราก็ต้องมาเขาเรียกว่า ประเมินสภาพตัวเองนะว่าพลังงานมันไม่พอนะครับ มันไม่พอ มันก็เลย คือมันว่ากันไม่ได้อะนะ ผมว่าถ้าเป็นผมนะสำหรับผมเนี่ยผมพอใจนะครับที่เล่นอย่างเงี้ย แล้วมันแพ้ พอแพ้อะไร เพราะแพ้ก็คือสู้ในเรื่องฟุตบอลไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมาโอ้โหตีหัวเข้าบ้านก็คืออุดอุดอุดและรอสวนเนี่ย มันก็ไม่ได้รับประกันว่าเขาจะยิงเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเน่ยเล่นให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็จิตใจเข้มแข็งห้าวหาญนะ แล้วก็รักในสำนึกรักบ้านเกิดอ่ะมันก็ต้องสู้ด้วยวิธีอย่างนี้แหละครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะสำหรับผมอ่ะสู้ด้วยวิธีที่สู้กันเลยแลกกันด้วยฟุตบอลแลกกันด้วยความถนัดของเราคือการเล่นเกมรุกนะครับ ส่วนมันมีจังหวะผิดพลาดก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องลูกโทษนี้โทษกันไม่ได้ เพียงแต่ไม่แน่ใจอย่างเอริเก้เนี่ยผมเห็นเขา ผมไม่แน่ใจว่าเขา checklist หรือเปล่านะว่าให้ใครยิงก่อนหลังและใครยิงบ้างแต่สำหรับอาร์เนอร์ผมผมเชื่อว่าตอนนั้นนะมันเปลี่ยนตัวที่ยิงดีๆเนี่ยออกไปเยอะแล้วแม็กอลิสเตอร์นะครับ น่าจะยิงได้นะครับ โจต้าเองศูนย์หน้าอย่างเงี้ยก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เทรนต์ก็ไม่อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงใช้การอาสาสมัครเนาะใครจะยิง จริงๆเนี่ย ซาร่าโอเคคนที่สองเนี่ยอาจจะเป็นฟานไดก็ได้ฟานไดก็เคยยิงลูกโทษนะครับ ในแมตช์การแข่งขันใหญ่ๆแมตช์ที่ชิงถ้วยอะไรพวกนี้ ก็ได้ นะครับ หรืออย่างแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยไอ้คือเอาเอาคนที่ใจมันค่อนข้างเข้มแข็งอ่ะมันยิงซะก่อนนะครับเรียกความมั่นใจเรียกศรัทธา แต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ว่ากันก็ในเมื่อตัดสินกันอย่างนั้นแล้วนะครับตัดสินใจอย่างนั้นก็ก็ต้องทำตามไปกันตามแผนนะ แล้วก็ อืม เห็นไหมพูดไม่ค่อยออกแล้วนะครับ มันจะคิดอะไรไม่ค่อยออกพอทีมเราเล่นแพ้เนี่ยนะจะง้อยจะเหงาจะเศร้าจะซึมนะครับหัวมันไม่ค่อยแล่น เออนะครับ ก็ให้มันจบไปนะครับแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็มองไปที่ นัดต่อไปก็คือนัดชิงนะครับคาราบาวคัพซึ่ง กลายเป็นเรื่องหนักใจขึ้นมาก็คือตัวเจ็บเทรนต์เจ็บนี่อาจจะลงไม่ได้แน่นอนโกนาเต้จะฟิตทันไหมนะครับข่าวที่บอกมาว่า แค่อ่อนล้าหมดแรงเพราะมันเป็นเดือนรอมฎอนนะครับเดือนที่ถือศีลอดด้วยทั้งซาร่าโกนาเต้ เห็นไหมครับบางทีเรี่ยวแรงมันมันก็ถดถอยนะครับเล่นมาหลายแมตช์นะครับโซโบจะกลับมาได้ไหมนะครับหลังจากวิ่งเยอะมาก ในตลอด สามสี่ สัปดาห์มานี้นะครับ แม็กอลิสเตอร์เห็นไหมครับผมอันนี้คือผมเพิ่งประจักษ์แก่สายตาตัวเองนะดูฟอร์มมันทั้งเออ เป็นคนที่ขาดไม่ได้จริงๆนะเล่นได้ มีมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกผู้ปิดทองหลังพระตลอดนะครับทำให้เกมแดนกลางมันนิ่ง ก็ ลุ้นกันนะครับอยากจะให้ได้ถ้วยนี้สักถ้วยนะครับเปิดหัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้มันไม่ส่งผลมากไปถึงการเสียกำลังใจในการเล่น ในพรีเมียร์ลีกซึ่งโอเคในพรีเมียร์ลีกเรายังมีแต้มต่ออยู่หลายแต้มนะครับอันจะไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพียงแต่ว่า เกิดมันแพ้ผิดหวังไม่ได้ถ้วยนี้อีกมันมันจะเรียกเป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้ว่าอาการซึมเศร้าเนี่ยมันจะไปกับมีผลกระทบหนักหน่วงแค่ไหนนะครับเวลาเรากลับไปเล่นใน ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็ มาสารภาพกันตามตรงนะครับว่าแพ้ก็คือแพ้ เด็กหงก็ เสียดายได้เสียใจได้แต่อย่านานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมาแล้วครับฟุตบอลนะครับ เราต้องตามเชียร์กันต่อ นะครับ แล้วก็เป็นธรรมดานะครับ ถือว่าแพ้ให้ ทีมที่แกร่งทีมที่เก่งจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ ยอมรับได้นะครับ ไม่ได้แพ้เพราะฟลุกเพราะดวง ไม่ได้แพ้เพราะความผิดพลาดอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็สู้กันเต็มที่แล้วจริงๆ อันนี้ยอมรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไปหลบเลียแผลใจกันสักพักละกันนะครับ เด็กหงก็อย่าหายกันไปนาน นะครับ ยอดวิวตอนนี้ก็ตกเหลือเกินนะครับ ก็ ก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็พูดตะกุกตะกากพูดไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้มันจิตใจมันห่อเหี่ยวนะครับ แต่ว่าเอานะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับ เด็กหงทั้งหลายนะครับ ไปก้าวข้ามผ่านความเสียใจนี้ไปด้วยกันนะครับ อย่าไปฟูมฟายกันมาก เสียใจแต่พองามนะ เพื่อนๆลองลองนึกดูดีๆนะครับ เราเปลี่ยนโค้ชมาฤดูกาลนี้ แต่เราได้ลุ้นถึงสี่ถ้วยนะครับ แล้วฟอร์มเนี่ยมันไฉไลเป็นบ้าเลยใช้คำนี้นะครับ จน โอเค ไอ้ทีมคู่แข่งมันพลาดด้วย แต่เราก็ยังคงรักษาระดับมาตรฐานจนเข้ามาเล่นในหลายๆถ้วยเนี่ยได้ชิงบอลถ้วยในประเทศ แล้วก็ ถ้วยพรีเมียร์ลีกก็อยู่ในมือแล้ว รอวันที่จะไปคว้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรน่าเสียดาย ไม่มีอะไร ไม่ไม่มีอะไรน่าผิดหวังสำหรับซีซั่นนี้เป็น เป็นซีซั่นเป็นฤดูกาลที่เซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะครับสำหรับการ ที่เราต้องมาเสียใจใจหายนะแบบ เซอร์ไพรส์อะเจอกันคล็อปลาออก ได้อาร์เนอร์ใครวะเนี่ยมาแทนนะครับ แต่ เซอร์ไพรส์กว่าอีกว่าทำไมผลงานมันสุดยอดขนาดนั้น ทั้งที่เปลี่ยนแนวทางการเล่น เปลี่ยนจังหวะจะโคนนะ เปลี่ยนแท็กติก แต่มันก็ลุยกันมาได้ถึงทุกวันนี้ มาถึงจนบัดนี้ ไม่มีอะไรเสียใจ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า ได้แชมป์แล้วพรีเมียร์ลีกแล้ว จะได้ใครมาเสริม ใครจะออกจากทีมนะครับ และทีมที่เป็นอาร์เนอร์แท้ๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าได้ตัวดีๆ ตัวที่เขาต้องการตอบสนองต่อแท็กติกของเขาเนี่ย เรามาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย โห เราเจอกันมาเยอะแล้วครับ เด็กหงไม่ต้องไปเสียใจอะไรกันมากนะก้มหน้าก้มตารับคำเยาะเย้ยของแฟนๆทีมอื่นเข้าไปไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าถ้าใครดูฟุตบอลเป็นดูเกมก็จะรู้ว่าเราสู้เต็มที่แล้วจริงๆนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้แหละพูดซะยาวนะฮะ ช่วยกันฟังช่วยกันระบายช่วยกันมาปลอบประโลมจิตใจกันแล้วกันนะครับ เด็กหงทุกท่านวันนี้ไปก่อน พักกันก่อนพักกันก่อนเดี๋ยวลุยกันต่อ